ติ๊กตอกการยุบสภาเมื่อวานนี้เป็นเจตนาประสงค์ต่อผลโดยทุจริตของนายกรัฐมนตรีเข้าองค์ประกอบกฎหมายอาญามาตรา1วงเล็บ1และต้องถูกถอดถอนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 234 ฟังสิครับท่านที่เคารพ รัฐธรรมนูญมาตรา 102 เขียนว่า เมื่ออายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง พระมหากษัตริย์จะได้ทรงตราพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปใน 45 วัน นับแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุ การเลือกตั้งตามวรรคหนึ่งต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา แต่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยทุจริต ไปใช้มาตรา 103 แล้วก็ไปแอบอ้างโหนพระมหากษัตริย์ในทำนองว่าเป็นพระราชอำนาจของพระองค์ ซึ่งนักกฎหมายไทยนี่นะครับท่านที่เคารพทุจริตทรยศต่อสัตย์สาบาน ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาตรา 2 มาตรา 3 พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่าน หัวหน้าฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกา มันเงียบกันทั้งประเทศเลยจบเนติบัณฑิตยสภามา โดยเฉพาะดร.วิษณุเครืองามยิ่งไปกันใหญ่ เพราะว่าดร.วิษณุเองผม วิเคราะห์แล้วความรู้ไม่ได้จบขั้นปริญญาเอก อนุปริญญานิติศาสตร์ก็น่าจะรับรองไม่ได้ เพราะแกตอบคำถามผมในฐานะเลขานุการคณะกรรมการสอบสวนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกรณีใช้ตราอย่างประทับลายพระนามของสมเด็จพระสังฆราช ผิดหรือไม่ผิดแกบอกไม่ผิดเพราะว่าพระสังฆราชทรงประชวร ก็เลยทรงอาพาธ จึงเอามาใช้ได้ประทับตราปริญญาเอกปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ผมก็สวนแกไปว่าผมนี่อดีตเลขานุการผู้ว่าการจังหวัด4 คน เป็นอักษรเลขผู้ว่าสั่งห้ามเด็ดขาดเองอย่าไปเที่ยวประทับส่งเดชนะตรายางลายเซ็นของข้ายกเว้นที่ข้ามอบให้แกไปประทับบางเรื่องและต้องเอามาให้ดูทุกฉบับวิษณุเครืองามทุจริตในมหามกุฏ ราชวิทยาลัยแต่ไม่มีใครตามเรื่องนี้ ล้อมมวยกัน